สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้พี่แบมสิพามาเบิ่งหยัง เบิ่งดูของ อันนี้เป็นเต็นท์ จะไปแคมปิ้งกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่หลับที่นอน
Back
ของเต็มเลยสิเอาใส่รถได้บ่เนี่ย พ่อใหญ่ลาสิเป็นคนขน พี่แบมเพิ่งเลิกงานมาจ้ะจ้ะ เลิกงานพ่อใหญ่ลาโทรตามอีกต่างหาก เบิ่งดูจ้ะ อันนี้ก็เต็นท์ อันนี้ก็เบิ่งขนฮอดอันนี้ไปเนาะพ่อใหญ่ลาซื้อฮอดตู้ใส่เสื้อผ้าเบิ่งดู เคลื่อนที่น่ะแหม อึดแนวสิซื้อเนาะ พี่ของ เตาแก๊สปิกนิก <coughs> โทษเด้อจ้ะโน่นนี่นั่น อันนี้ผักเก็บมาจากสวน พี่แบมลืมหยังบ่ได้เด้อถ้า น้ำปลาร้ากับเส้นขนมจีน ต้องไปบ้านไปขนของอยู่บ้านอีก รองทงรองเท้าเสื้อผ้าพี่แบม พ่อใหญ่ลาดกำลังเคลียร์รถ พี่แบมมีลูกค้าเก้าโมงสิบโมง สิบเอ็ดโมง บ่มีเที่ยงบ่รับเที่ยงมา รับให้น้องมารับเที่ยงบ่ายโมงให้น้องนวด พี่แบมก็เมื่อ บอกน้อง ฝากร้านให้เด้อว่าซั่น ไปโลดน้องว่า เบิ่งดูจ้ะ โอ้ย คิดฮอดผักเด้บัดทีนี้ อุ้ยกะเพราก็งามคักเบิ่งดูจ้ะ รอบที่สี่สิได้กินมันอีกล่ะ อีตูลาว มันสิเป็นดอกให้บ่บุเนี่ย บักถั่วเนี่ยบุ้ยเบิ่งพริกพริกพริก พริกเบิ่ง หน่วยพริกแหม หน่วยใหญ่คัก พริกจากไทยเบิ่งดูจ้ะ กำลังดกปีนี้ดก ดกคักดกแน่เบิ่งดู อุ้ยเบิ่งเบิ่ง พี่ ดินอันนี้ นี่แหละจ้ะกระเท กะเพรากับโหระพาปลูกข้างนอก ความร้อนบ่พอจ้ะความร้อนบ่พอ คนจ๋า ผักติ้วฝรั่ง กับผักแป้นบ้านเรา บรอกโคลี คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก่อนสิไปเที่ยว ก่อนสิไปแคมปิ้ง พ่อใหญ่ลาดเนี่ย บรอกโคลีป๊าด บรอกโคลีพี่แบมเบิ่งดู สองแถวไว้พอ เบิ่งดู เบิ่งดูจ้ะ อันนี้กะหล่ำห่อบ่ อ๋อ กะหล่ำห่อรูปหัวใจนะจ๊ะ มันเขากำลังห่อเนาะ อันนี้เขากำลังห่อเด้อจ้ะเนี่ย ป๊าดห่อแล้วห่อแล้ว หืมห่อแล้วห่อแล้วเนี่ย กลับมาก็คงสิได้กินผัดใส่อันนี้ ผัดใส่ หมู กรอบเฮ็ดหมูกรอบ ผัดกะหล่ำ คงสิบ่กินดิบดอกจ้ะ เป็นดอกแล้วเนี่ย พ่อใหญ่รัฐ หญ้าตั๊กแตนก็สิเป็นดอก พริกข้างนอกพริกปุ โอ้ยเป็นหน่วยให้อยู่ พริกข้างนอก อันนี้จั่งบ่เป็นหน่วยเป็นดอกแล้วก็หล่น มะเขืออยู่ข้างนอกก็บ่เป็นหน่วย ความร้อนของ อากาศเดนมาร์กมันร้อนบ่พอเด้อจ้ะ แอปเปิลปีนี้ก็บ่บ่เป็นหน่วยเป็นแต่ลูกพรุน เบิ่งดูพี่แบมก็ถ่ายกล้อง ถ่ายเร็วๆเดะเนี่ย สิฟ้าวจ้ะฟ้าวฟ้าว เอ้าบ้านพี่แบมก็มีอันนี้อยู่บ่เนี่ย เนี่ย เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กฐินฝรั่ง แต่หม้องนี้มัน มันส่อแววไอ้คนมาเหี่ยวใส่เนาะ บางเทื่อคนมามาเยี่ยมเรามายืนเหี่ยวใส่บ่กินดอกจ้ะ ไปสิพามา ฟ้าวเด้อจ้ะ ฟ้าวก็เลยบ่อยาก เว้าอิหยังหลาย ในคลิป เบิ่งหญ้าเอ็นยืดใบบักใหญ่ พ่อใหญ่ลาดขนบ่ให้เมียขนช่วยดอกจ้ะ เลาขนของเลาเองเลาจัดเอง เราสิได้แต่ขนไปช่วยเลาอยู่ดอก มันสิได้เร็วเนาะ Skat skal jeg hjælpe dig?
Nej.
นั่นเห็นบ่เลาบ่ให้ช่วยเด้อจ้ะ เลาขนของเลาเอง อืมเบิ่ง ตู้เย็น ตู้เย็นปิกนิกก็มีเด้อจ้ะ เต้นเติ้น คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อ